สวัสดีครับพี่ๆวันนี้ผมเอาเหรียญธนาคารศรีนครครับ ปี 2521 ครับพี่ๆเหรียญนี้ครับจำนวนการสร้างประมาณนะครับ 5,000 เหรียญครับ นี่ ด้านหน้าจะเป็นหลวงพ่อคูณครึ่งองค์ครับด้านหลังจะเขียนว่าธนาคารศรีนคร 2521 ครับพี่ๆเหรียญนี้เก๊ค่อนข้างเยอะมากครับและก็เนียนมากครับพี่ๆเดี๋ยววันนี้ผมจะมาแนะนำจุดจ่ายตังของเหรียญนี้ให้พี่ๆได้ชมกันครับ เดี๋ยวเรามาดูจุดแรกครับพี่ๆจุดแรกเลยครับบริเวณดวงตาของหลวงพ่อครับ นี่ตาข้างขวา และก็ตาข้างซ้าย จะต่างกันนะครับพี่ๆตาข้างขวาจะเป็นรอยขีดตรงข้างในดวงตาเลยค่อนข้างคมชัดครับ แต่ตาด้านซ้ายจะมีน้อยครับมีน้อยมาก จุดต่อไปครับพี่ๆบริเวณหูด้านขวาของหลวงพ่อครับ จะมีเส้นขีดยาวขึ้นไปนิดนึงครับพี่ๆนี่ ตามวงกลมนี้เลย เรามาดูด้านตัวหนังสือบ้าง ตัวหนังสือครับจะเป็นแท่งคมเลยครับภายในตัวหนังสือจะเป็นเหมือน เส้น เส้นครับเส้นรอยขีดๆตามตัวหนังสือเป็นเหมือนผิวมะละครับพี่ๆเราสามารถมองเห็นได้เลยนี่ได้ด้วยตาเปล่าตัวหนังสือค่อนข้างคมชัด ในตัวหนังสือเป็นผิวมะละเล็กๆน้อยๆครับพี่ๆนี่ พื้นเหรียญตึงนะครับ เป็นการรมดำนะครับพี่ๆอยู่ค่อนข้างสวยเลย จุดต่อไปครับพี่ๆเราพลิกเหรียญครับมาด้านหลังครับ ให้ส่องไปที่หูเหรียญครับพี่ๆบริเวณหูเหรียญครับเป็นการตอกจากด้านหน้ามาด้านหลังครับพี่ๆจะมีเนื้อปิ้นเนาะ หรือว่าเนื้อเกินมาเล็กน้อย ตรงกระหนกทั้งซ้ายและขวาครับ จะเป็นเหมือนงอเข้ามาเนาะ นี่เล็กน้อยครับพี่ๆและตัวหนังสือยันเนาะด้านหลังครับ จะติดแบบคมชัดมากครับพี่ๆนี่ และบริเวณปี 2021 ครับเลข2ครับพี่ๆจะมีรอยขีดตัดเลข2ขึ้นไป นี่ตามวงนี้เลย จุดจ่ายตังของเหรียญรุ่นนี้ครับ อยู่ที่ขอบด้านในเหรียญครับพี่ๆเราพลิกมานี่ หันมาแบบนี้เลยและเราเอากล้องส่องไปนี่ จากรูป เห็นได้ชัดเจนเลยว่าจะมีรอยสตังค์ครับพี่ๆตรงขอบๆข้างใน ถ้าเราส่องไปเราจะเห็นชัดมากครับพี่ๆนี่ตามนี้เลยฮะ ขอบสตังค์คมๆครับพี่ๆ เหรียญแท้นะครับมีทุกเหรียญครับพี่ๆนี่ ถ้ามีแบบนี้เปอร์เซ็นต์แท้สูงมากครับ จุดต่อไปครับพี่ๆบริเวณขอบตัดครับเราต้องมาดูขอบตัดด้วยเพราะว่าเหรียญรุ่นนี้เก๊ดีมากครับขอบตัดเป็นตัดฉีกนะครับตัดมานิดนึงแล้วก็เป็นผิวมะละนี่ ทั้งสองด้านเลยมีน้อยมีบ้างต้องมีนะครับพี่ๆถ้ามีแบบนี้แท้ทันทีครับถ้าพี่ๆท่านใดนะครับมีสามารถส่งมาให้น้องได้น้องรับเช่านะครับพี่ๆฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้องด้วยนะครับขอบพระคุณมากๆครับ